นักอุตุนิยมวิทยาชาวอังกฤษ John Dalton วางรากฐานคอนเซปต์ทฤษฎีอะตอม หัวใจสำคัญของฟิสิกส์และเคมี ค้นพบธรรมชาติของธาตุต่างๆ รวมถึงการผสมของอะตอม วางรากฐานให้กับเคมีในสมัยใหม่ ดอลตันเกิดในครอบครัวควาเกอร์ในเมืองคัมเบรีย ประเทศอังกฤษ เมื่อดอลตันอายุได้ 12 ปี เขาก็ไปทำงานเป็นอาจารย์สอนหนังสือ ผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์ชิ้นแรกที่เขาตีพิมพ์ เป็นการอธิบายอาการตาบอดสีแดงเขียว ซึ่งเรามักเรียกกลุ่มอาการผิดปกตินี้ว่าดอลตันิซึม ทั้งตัวของดอลตันและก็พี่ชายป่วยด้วยโรคดังกล่าว ดอลตันเชื่อว่าตาบอดสีนั้นสามารถจะถ่ายทอดได้ทางพันธุกรรม ตั้งแต่ยังเด็ก ดอลตันเก็บข้อมูลรวบรวมทางอุตุนิยมวิทยา ไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำฝน ความเร็วลม หรือความกดอากาศ และก็ได้ตีพิมพ์ผลงานในปี 1793 เขาเป็นบุคคลแรกที่สามารถอธิบายวัฏจักรน้ำหรือ Hydrologic Cycle ที่พูดถึงการเปลี่ยนสภาพของน้ำผ่านการระเหยกลายเป็นไอ ก่อนที่จะกลั่นตัวกลายเป็นน้ำฝนกลับสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติ ดอลตันยังเสริมอีกว่า ไอน้ำไม่มีการทำปฏิกิริยาเคมีกับอากาศ และอัตราการระเหยขึ้นอยู่กับความร้อนแล้วก็ความเร็วของลม ความสนใจทางด้านอุตุนิยมวิทยาและสภาพอากาศของเขาทำให้เขามีการศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของแก๊สต่างๆ กระทั่งในปี 1801 ดอลตันได้ออกเลคเชอร์ที่สอนที่แมนเชสเตอร์ว่าด้วยการสังเกตการณ์พฤติกรรมของแก๊สและอากาศ ดอลตันพบว่าความดันของแก๊สในภาชนะปิดจะมีค่าขึ้นกับอุณหภูมิ และหากเราให้ความดันกับแก๊สมากพอในอุณหภูมิที่ต่ำๆ แก๊สทุกชนิดสามารถจะกลายสภาพเป็นของเหลวได้ ดอลตันเป็นคนอธิบายว่าอนุภาคของแก๊สเหล่านี้จะมีการชนกับผนังก่อให้เกิดความดันขึ้นมา และหากเรานำแก๊สต่างชนิดมาผสมกัน ความดันของแก๊สผสมนั้นจะมีค่าเท่ากับความดันของแก๊สแต่ละชนิดรวมกัน เราเรียกกฎดังกล่าวว่ากฎของดอลตัน และถือว่าเป็นหลักพื้นฐานให้กับเคมีในยุคใหม่อีกด้วย แนวคิดหนึ่งในยุคกรีกโบราณที่เรียกว่าอะตอม ซึ่งเป็นอนุภาคเล็กๆที่ไม่สามารถจะแบ่งได้แล้ว ถูกนำมาย้อนคิดโดยดอลตัน จากการทดลองหนึ่งของเขา เขาค้นพบว่าแก๊สออกซิเจนจะดูดซับไอน้ำได้น้อยกว่าแก๊สไนโตรเจน และนั่นทำให้ดอลตันเชื่อว่าแก๊สทั้งสองชนิดนี้มีน้ำหนักที่แตกต่างกัน ดอลตันมองว่าธาตุต่างๆเกิดจากการรวมตัวของอะตอมที่มีจำนวนแตกต่างกัน โดยเขาได้เปรียบเทียบมวลของอะตอมกับอะตอมของไฮโดรเจน ซึ่งเป็นธาตุที่มีน้ำหนักน้อยที่สุด และเขาได้สร้างตารางธาตุเพื่อใช้ในการบอกธาตุต่างๆ ผ่านสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นทรงกลม จุดหรือกากบาท อย่างไรก็ดีผลการคำนวณน้ำหนักของอะตอมธาตุต่างๆ นั้นก็ไม่ได้ถูกต้องเสียทีเดียว เพราะว่าตัวเขาเองลืมคำนึงว่าธาตุชนิดเดียวกันสามารถที่จะประกอบกันได้ เช่นโมเลกุลของแก๊สออกซิเจน ที่ดอลตันมองว่ามันเป็นอะตอมเดี่ยว ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเป็นอะตอมคู่ ในงานเขียนของเขาที่ชื่อว่า A New System of Chemical Philosophy ในปี 1808 ดอลตันได้เสนอทฤษฎีอะตอมเป็นของตัวเอง โดยเขาบอกว่าอะตอมเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะแบ่งแยกได้ ไม่สามารถถูกสร้างขึ้นใหม่หรือทำลายได้ ธาตุแต่ละตัวจะมีน้ำหนักของอะตอมแตกต่างกัน และเมื่ออะตอมของธาตุแต่ละชนิดมีการทำปฏิกิริยาทางเคมีต่อกัน จะเกิดเป็นสารประกอบที่มีสัดส่วนเป็นจำนวนเต็ม ทฤษฎีอะตอมของดอลตันนั้นเป็นที่ยอมรับอย่างรวดเร็ว และในปี 1822 เขาได้รับเลือกเป็นสมาชิกของ Royal Society ไม่กี่ปีหลังจากนั้น เยิน ยาคอบบาซิเลียส ได้นิยามตารางธาตุของดอลตันใหม่ จากตอนแรกที่ใช้รูปภาพเป็นตัวบ่งบอกธาตุ เขาใช้ตัวอักษรเป็นการบ่งบอกแทน อย่างไรก็ดี ดอลตันก็ยังใช้รูปภาพในการบ่งบอกธาตุของเขาอยู่ดี
หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ